ยี่สิบเก้าวันวันศุกร์ เขากลับไปแล้ว
ได้ได้ครับ
โอกข้าวไม่ได้รถพวงโอกไม่ได้รถได้รถเครื่องกับเดินอย่างเดียวเนาะ
ข้างในกี่กลัวทั้งหมด
ข้างในถ้าเป็นครัวก็ต้องข้ามครัวแต่ว่าการจ่ายขั้นโจรไปตาเรือนั้นรอยเลือกคน
อ๋อ
ค่ะมันไล่หมู่บ้านมันจ่ายขั้นโจรตรงนี้
อืม ครับ อืม
รถปามปามกันลุกลุกมันเหลวออกไม่ได้
อืม อืม ครับ
เออรถหวงกะลาวกะเอาไม่ได้คนรถ
อืม
เอาพัก เดิมที่เขาคิดให้จากเสานี้มาเสานี้ ตีจุนะตีเลย
รถเครื่องแต่คนเขาคนฮัดครับไม่อันไปเยอะตรงนู้นมันจะใต้รถนี่ล่ะ
ทักครั้ง
คนเดินเป็นแต้ว
นี่นี่นี่มาปักเริ่มปักเสานี้เลย
ตรงนี้อย่างกว้างกันนิดเลยดูไปกระเนา
จ้า อืม
ปากแกอยู่ในนี้พี่
อืม
ดวงรับ
ผมมาถึงไม่นานที่
ระวัง เตือนระวัง
แกแกอยากได้ที่ของคนเล็กคนเล็กที่นายนะ
อืมมีมี
มีมี
ห้ามก็ไม่ได้นั่นแหละ
คนรู้มัน
กริ้งไปนะ
ใช่คนคนรู้ทุกอย่างมันแก้ได้
ตัววันที่สิบแปดเชิญน้องน้องหนักข้าวก็ลงมาด้วยนะ
คือคือน้องเขาอารมณ์ต่างประเทศนะ
อบต แล้วก็ ของอบตในพื้นที่หมู่สี่ คุณวุฒิอ้นเป็นประธานสภาท้องถิ่น
นั่น
เนี่ยนี่นี่นี่
นั่นเลย
นี่ในเรื่องในเรื่องนี่ร่อง
นี่แล้วแล้วว่า ว่าท้องถิ่นไม่รู้เรื่องยังไงเนี่ยเนี่ย
ย่าง
ครับเนี่ย แล้วก็ในในเขาทิศให้เขาบอกหมดระยะระยะเท่าไหร่เท่าไหร่
ตัวแทนชาวบ้านเลยก็อยู่ข้างในด้วยค่ะอยู่ข้างในเลยผลกระทบโดยตรงค่ะ นับจากวันที่เกิดเรื่องนี้ <coughs> นับจากวันที่เกิดเรื่องนี้ หมาหมาของหมาของจ่านี่แกเป็นคนอ้วนมากซึ่งการ่างกายสุขภาพไม่แข็งแรง ซึ่งแกต้องไปหาหมออยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นตอนนี้จะส่งให้ไปอยู่กับพี่สาวที่อำเภอยันตาขาวค่ะเพราะว่าถ้าเกิดแกเป็นอะไรขึ้นกลางคืนนี้ เราไม่สามารถเอารถข้ามมารับแกได้ ค่ะถึงกา
พูดมาเลยค่ะ
เดือดร้อนจริงๆ
ค่ะ เดือดร้อนนักนะ
รถสามล้อแต่ข้ามมาตรงนี้ก็ข้ามไม่ได้เลย
ข้ามไม่ได้
เราไปหาใครก็เขาไม่ช่วยช่วยเราไม่ได้ค่ะหน่วยงานของรัฐที่เราไปปล่อยนายอำเภอก็ดีบอกว่าให้รอให้รอ ให้รอให้รออย่างเดียวถึงเรารอปลือเล่นกับแกเลยว่าถ้าเป็นญาติของนายอำเภออยู่ในนี้นายอำเภอที่ทำปลือถึงจะต้องการว่าอยากให้เอารั้วนี้ออกไป เอาออกไปก่อนก็แต่ว่าเรื่องยังไม่ทันให้เอาออกไปก่อน เราไม่ต้องการรับรากับใครไม่ต้องการเอาเปรียบใครไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นแต่ต้องการเนี่ย รั้วนี้ให้ออกไปก่อน แค่นี้ค่ะนี่คือเดือดร้อนจริงๆเดือดร้อนมากๆ
พี่น้องใครจะเสริมก็เสริม
เดือดร้อนมากๆจริงๆค่ะ ข้อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เราก็ใจเส้นทางนี้มา
ถ้าประเทศไทยเรามีความยุติธรรมจริงขอให้เบื้องบน คนที่มีอายุไอ้ ราชการก็ดีตำแหน่งสูงๆท่านนายกประยุทธ์ก็ดีแต่ว่าเห็นความเป็นธรรมของชาวบ้านค่อยลงมาเลยว่าเดือดร้อนจริงหรือไม่จริงถ้าประเทศไทยเราเห็นดูชาวบ้านที่เขาบอกว่า รักรักยารักรักยารักยานะให้ลงมาเลยอย่าเลี้ยงแต่ว่าอย่าฟังแต่ว่าหน่วยงานแต่ ของรัฐแต่ว่าแต่ไปไปเล่งเล่งเล่งแต่ว่าไม่ได้มาเห็นปราบอยากให้ยุติธรรมจังหวัดก็ดีค่ะ ศูนย์ดำรงธรรมก็ดีของจังหวัดหรือว่าของประเทศไทยแต่มีหน่วยงานแต่ว่าเห็นใจกับชาวบ้านจริงๆงั้นขอให้ได้รับการแก้ไขตรงนี้ค่ะ
เราอยากให้แก้ไขเร็วที่สุด
ฉันจะ จะจะจะเชื่อว่าถ้าแก้ตรงนี้ได้จะเชื่อเลยว่าประเทศไทยเรามีความยุติธรรมจริงค่ะ ขอบคุณมาก